ข้างหน้าก็เป็นประดู่ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ อายุมากเช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะพาไปชมต้น นู้นนะครับ เป็นต้นที่มีความสง่างามเช่นเดียวกันนะครับ มีความมนกลม ตรงใหญ่อายุมากนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มเป็นปูดด้วยนะครับต้นนี้สำหรับต้นเต็งหรือว่าต้นจิกนะครับ มีความปราวตรงลักษณะเด่นพิเศษก็จะมีความ ลำต้นในมนกลมนะครับตัวนี้ ขนาดใหญ่แล้วก็มีปุ่มด้วย เป็นต้นเต็งที่ มีลักษณะลำต้นที่โดดเด่นสวยงาม ถ้า ใช้ประโยชน์เนื้อไม้ของเขาก็จะได้เนื้อไม้ที่มีความตรง สัดส่วน จากโคนต้น ถึงข้างบนนี่ก็ ค่อนข้างที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ ขนาดก็ หนึ่งคนโอบไม่มิดนะครับ เกือบๆ 2 คนโอบนะครับ ถือว่าขนาดใหญ่นะครับ ต้นเต็งขนาดนี้ ช่วงนี้ก็ ปีนี้ออกดอก ได้ชัดเจน กว่าปีที่ผ่านมานะครับสำหรับดอก จิกหรือว่าดอกเต็ง เห็นดอกเช่นนี้ก็ แสดงว่า ต้นเต็งปีนี้ก็น่าจะออกผลดกให้เห็นได้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นปุ่ม นะครับต้นเต็งต้นนี้